แม่น้ำโขงสายธารแห่งชีวิตที่เชื่อมโยงผู้คนสองฝั่งไทยลาวให้เป็นหนึ่งเดียว และที่นี่จังหวัดมุกดาหาร ดินแดนแห่งวัฒนธรรมและศรัทธา ได้สืบทอดประเพณีเก่าแก่ที่เรียกว่า บุญส่วงเฮือมาหลายชั่วอายุคน หนึ่งในพิธีกรรมสำคัญของประเพณีนี้คือ พิธีเบิกน่านน้ำ พิธีศักดิ์สิทธิ์ที่จัดขึ้นเพื่อขอขมาและขออนุญาตจากพญานาค และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งลำน้ำโขง ให้การแข่งขันเรือยาวดำเนินไปอย่างราบรื่น ปลอดภัย และเปี่ยมไปด้วยความเป็นสิริมงคล ในพิธีเบิกน่านน้ำของบุญส่วงเฮือจังหวัดมุกดาหาร เครื่องข่ายครอบ และเครื่องสังเวยมีบทบาทสำคัญในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพญานาค เพื่อความเป็นสิริมงคล และความราบรื่นของพิธี นอกจากนี้ยังมีเครื่องทรงของเจ้าพ่อและเจ้าแม่ หมอนเต้าเป็นเครื่องสูงประกอบยศศักดิ์ของชนชั้นเจ้านาย และน้ำอบน้ำหอมสำหรับบูชาพญานาคและผีน้ำ เหล้าน้ำดื่ม ดอกไม้หอม และสัปปทน เครื่องสังเวยประกอบด้วย ขันเชิญซึ่งแบ่งเป็นขันแปดสำหรับเจ้าพ่อฟ้ามุงเมือง และขันห้าสำหรับเจ้าแม่สองนางพี่น้อง พิธีกรรมเริ่มต้นด้วยการเชิญเจ้าพ่อฟ้ามุงเมือง และเจ้าแม่สองนางพี่น้อง ลงสถิตในเรือพิธี โดยมีเจ้าจ้ำผู้นำพิธีเป็นผู้กล่าวคำขอขมา และอัญเชิญเทพผู้ปกปักรักษาแม่น้ำโขงมารับเครื่องสังเวย หลังเสร็จสิ้นการสักการะ เจ้าจ้ำในชุดเจ้าพ่อฟ้ามุงเมือง จะถือขันเชิญหรือขันแปดลงเรือสวงเจ้าพ่อฟ้ามุงเมือง ในเรือสวงประกอบด้วยลูกหลานของเจ้าเมืองมุกดาหาร ผู้เจ้าเมืองทั้งสองฝั่งโขง ในขณะที่นางเทียมในชุดเจ้าแม่สองนางพี่น้อง จะถือขันเชิญหรือขันห้านำพาลูกหลานฝ่ายหญิง ลงเรือสวงเจ้าแม่สองนางพี่น้อง พิธีเบิกน่านน้ำเรือสวงของเจ้าพ่อฟ้ามุงเมืองเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดในจังหวัดมุกดาหาร เพื่อขอขมาและบอกกล่าวต่อพญานาคและผีน้ำให้เปิดเส้นทางน้ำสำหรับการส่วงเฮือ เมื่อทุกคนลงเรือครบแล้ว เจ้าจ้ำจะยกขันแปดกล่าวเชิญเจ้าพ่อฟ้ามุงเมืองประทับบนเรือ พร้อมร้องขอให้พญานาคและผีน้ำเปิดทางให้ จากนั้นฝีพายจะพายเรือทวนกระแสน้ำทำพิธีสังเวยด้วยการเทเหล้าโปรยดอกไม้และซัดน้ำอบน้ำหอมลงสู่แม่น้ำโขง เพื่อเสริมขวัญกำลังใจแก่ผู้ร่วมงาน พิธีประกอบขึ้นใน 5 จุดสำคัญได้แก่ 1. ท่าน้ำจุดนำเรือสวงลง 2. จุดเชิญเจ้าพ่อฟ้ามุงเมืองลงเรือ 3. บริเวณปากห้วยมุก หน้าศาลเจ้าแม่เวินซิ่ว 4. ร่องน้ำแข่งขันเรือ จุดเริ่มต้นการแข่งขัน และ 5. บริเวณเส้นชัย ซึ่งระหว่างทางที่เรือส่วงผ่าน ชาวบ้านริมฝั่งโขงจะนำเหล้ามาถวายเจ้าพ่อฟ้ามุงเมือง เพื่อแสดงความเคารพและความนอบน้อมต่อเจ้าพ่อฟ้ามุงเมือง เมื่อพิธีเสร็จสิ้น เรือเจ้าพ่อฟ้ามุงเมืองจะพายกลับไปจอดที่หน้าศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้อง พิธีเบิกน่านน้ำเรือส่วงของเจ้าแม่สองนางพี่น้อง จะทำพิธีเบิกน่านน้ำต่อจากพิธีของเรือส่วงเจ้าพ่อฟ้ามุงเมือง โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อบอกกล่าวและขอขมาต่อพญานาคและผีน้ำ เพื่อเปิดเส้นทางน้ำและคุ้มครองผู้เข้าร่วมประเพณีส่วงเฮือให้ปลอดภัย เมื่อนำเรือส่วงลงน้ำและเรือของเจ้าพ่อฟ้ามุงเมืองออกจากท่าไปแล้ว นางเทียมจะยกขันห้า เชิญเจ้าแม่สองนางพี่น้องประทับบนเรือเพื่อเป็นผู้นำในการทำพิธี จากนั้นเรือจะเริ่มพายทวนกระแสน้ำ โดยทำพิธีสังเวยด้วยการเทเหล้า น้ำดื่ม โปรยดอกไม้หอม และซัดน้ำอบน้ำหอมลงสู่แม่น้ำโขง เป็นการร้องขอให้พญานาคและผีน้ำเปิดเส้นทางและปกปักรักษาผู้เข้าร่วมประเพณี เพื่อให้การแข่งขันดำเนินไปอย่างราบรื่น เครื่องสังเวยสำคัญที่จัดวางบนเรือได้แก่ ขันเชิญ หมากเบง พาขวัญ เครื่องทรง หมอนเต้า สัปปทน และฉัตรทองเงิน ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่แสดงถึงเกียรติยศและการเคารพบูชา การจัดวางที่ถูกต้องเชื่อว่าจะช่วยให้พิธีกรรมดำเนินไปอย่างสมบูรณ์ เป็นการแสดงความเคารพต่อเจ้าพ่อฟ้ามุงเมือง เจ้าแม่สองนางพี่น้อง พญานาคและผีน้ำ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้ปกปักรักษาแม่น้ำโขงและเส้นทางน้ำ สะท้อนถึงภูมิปัญญาของชาวมุกดาหาร ในการรักษาความเชื่อและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำโขง